เอาละครับผมสวัสดีครับ ใน บทเรียนนี้นะครับ เมื่อกี้ก่อน ทั้ง 3 คลิปเนี่ย เนาะเราได้เรียนรู้ ในเรื่องของ concept if clause ไปแล้วมันคืออะไร if clause แบบที่ 0 เป็นอย่างไร if clause แบบที่ 1 เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้จะเป็น เรื่องของการ เอา 2 เรื่องนี้มาเปรียบเทียบกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อหา เนาะที่เอาไปเช็คชื่อ ของสัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนมกราเนาะในช่วงที่เรากักตัวกันนะครับ ที่มาดูครับเขาบอกว่า how's different between if clause type 0 versus แปลว่าปะทะสู้กันนะครับ กับ if clause type 1มันต่างกันอย่างไรนะครับ มันต่างกันยังไงระหว่าง if clause แบบที่ 0 หรือแบบที่ 1 นั่นเองนะครับ ทีนี้มา ดูภาพรวมเลยฮะ type 0เนาะ type 0ครับคอนเซปต์ของมันบอกแล้วว่ามันเป็นอะไรเอ่ย เป็น general truth ใช่ไหม นะครับ general truth truth แปลว่าความจริงฮะ general แปลว่าทั่วไป เป็นในเรื่องของความจริงทั่วๆไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะ type 0เนี่ยจะใช้ใน มาดูนะครับเขาบอกว่า the type 0 is used when talking about our habit habit แปลว่า นิสัย พูดถึงนิสัยก็คือสิ่งที่ทำเป็นประจำอะฮะติดตัวเลยเนาะหรือ our typical behavior behavior ก็แปลว่าพฤติกรรม พฤติกรรมก็คือสิ่งที่ทำติดต่อกันมาเนาะ explanations guideline explanation คืออธิบาย guideline คือแนะนำเนาะ advice เหมือนกันนะครับ order คือเรียงลำดับ instruction อะไรพวกเนี้ย และอันสุดท้ายเห็นไหมสีเขียวนี้ scientific fact บอกไปแล้ว FACTS facts แปลว่าข้อเท็จจริงหรือความเป็นจริงนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย ประโยคเงื่อนไขแบบที่ศูนย์จะเป็นการพูดเนาะใช้พูดเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นจริงหรือสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันเป็นประจำจริง ๆ เลย อย่างเช่น มาดูที่ตัวอย่างครับ Example: if it rain, the ground get wet อ่าไหม if it rains ปึ๊บถ้าฝนตก พื้นมันจะไม่เอ่ยได้รับ get แปลว่าได้รับเนาะได้รับไหม wet เป็น adjective เนาะแปลว่าเปียกเออได้รับการเปียก เป็นเรื่องจริงปะล่ะ ก็เป็นเรื่องจริงใช่ไหมฮะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเราจะเข้าใจในคอนเซ็ปต์ละ และไอ้เรื่องของรูปแบบล่ะ รูปแบบหรือเขาเรียกว่า โครงสร้างเนาะ โครงสร้างแบบที่ศูนย์ครับจำไว้ก็มี 2 แบบก็คือฝั่งที่เป็น if clause นะครับกับฝั่งที่เป็น main clause if สังเกตได้เลยโอเคมีคำว่า if ถ้าอยู่ข้างหน้าของประโยคย่อยนั้นเนาะนะครับและก็ตามด้วย simple present tense หรือเรียก present sim ก็ได้อันนี้เขาเขียนเป็น subject บวก verb 1อ่ะผมเขียนตรงนี้แล้วกัน subject บวก verb 1 อย่าลืมประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s นั่นเองเนาะและอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลลัพธ์เนาะนะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็น present sim เหมือนกัน ดังนั้นประธานก็จะเป็น subject บวก verb 1 ดังนั้นในกรณีที่เราจะใช้เหตุการณ์ที่มันเป็นจริงทำเป็นนิสัยเนี่ยแน่นอนเนาะประโยคเงื่อนไขที่เราจะใช้พูดต้องเป็นแบบที่ศูนย์นั่นเองเนาะอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้บอกว่าอ่ะตัวอย่างนี้ if it rains the ground gets wet เฮ้ยถ้าฝนตกเนี่ยพื้นมันจะเปียกนะ มันจริงไหมล่ะ จริงใช่ไหมฮะหรืออ่ะตัวอย่างที่สองครับ if you mix yellow and blue you get green เห็นไหมอันนี้ปุ๊บมา if อยู่นี่คั่นนี้ปุ๊บไปอยู่ประโยคแรกฮะ if you mix ปุ๊บเฮ้ยประธานเป็น you เนาะกริยาไม่ต้องเติม mix เป็น verb ช่องที่หนึ่งถ้าคุณผสมอะไร yellow สีเหลือง and blue สีน้ำเงินเนาะทำไมเอ่ย you get green นะฮะ get ก็เป็น verb หนึ่งกันเห็นไหมจุดสังเกตได้เลย มันคือข้อเท็จจริงต้องใช้ทั้งสองประโยคย่อยนั้นต้องกริยาต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง if หรือฝั่งผลลัพธ์ก็ตามอ่ะอีกสองประโยค if you smoke you get old early เฮ้ยถ้าคุณทำไมเอ่ยสูบบุหรี่ปึ๊บyou get old early เราเห็นไหมฮะตัวสีแดงมันคือ verb ทั้งคู่ แต่เราเห็น verb ไหมทั้งสองฝั่ง มันเป็นช่องอะไรเนี่ย ช่องที่หนึ่งทั้งคู่ นั่นแสดงว่าประโยคนี้มีความหมายในเชิง เป็นจริงแน่นอนนะ เป็นจริงแบบแท้ๆเลยเนาะจริงทั่วไปนะครับ และสุดท้าย if you boil water it evaporate boil แปลว่า ต้มเนาะเออ ถ้าคุณต้มน้ำอะไม่เอ่ย มันจะเดือด ทั้ง boil นะ verb และ evaporate evaporate นะฮะ ก็เป็น verb หนึ่งทั้งคู่ ดังนั้นเราสังเกตได้เลยว่า type 0เนาะฝั่ง if ก็จะเป็น subject บวก verb หนึ่งกัน และฝั่งตรงข้ามที่เป็นผลลัพธ์ก็จะเป็น subject บวก verb หนึ่งเหมือนกัน นั่นคือ จุดสังเกตของ type 0นั่นเองฮะ เห็นไหม นี่เองเนาะใช้ในเรื่องจริงๆนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองดิ สรุปมันแตกต่างไงเดี๋ยวมาลองดู อีกอันหนึ่ง type 1ฮะ type 1 แบบที่ 1 อันนี้ก็จะเป็น future possibility เนาะมาจากคำว่า possible ที่แปลว่าอะไรเอ่ย possible ก็คือเป็นไปได้เนาะแปลเป็นไปได้ future แปลว่าอนาคต ไอ้แบบที่ศูนย์นะมันใช้เขาเรียกว่าใช้ได้ทุกเวลาเนาะเพราะมันเป็นเรื่องจริงยังไงก็จริงหรือเป็นนิสัยของคนนี้ อย่างนี้เป็นต้นเนาะก็ต้องพูดเป็นเรื่องเขาเรียกเป็นเรื่องปกติ แต่อันนี้พูดถึงว่าสิ่งนี้มีความเป็นไปได้ แต่เป็นไปได้ก็คือน่าจะเกิดในอนาคตนะครับนั้นเหมือนประมาณว่าแปลว่าน่าเนาะน่าจะ เออ นั่นเองครับนั้น type 1เนาะรูปแบบของมันเนี่ย แน่นอนปุ๊บฝั่ง if มันจะคล้ายๆกับแบบที่ศูนย์เลยก็คือฝั่ง if มีประธานและก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 เหมือนกันเนาะประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s เหมือนกันครับ แต่ต่างตรงนี้ ฝั่งที่เป็นผลลัพธ์ฮะหรือ main clause เนาะฝั่งที่เป็นประโยคหลักเนี่ย ที่เป็นผลบอกเนี่ย มันต่างที่ว่า subject จะตามด้วยคำว่า will แล้วค่อยตามด้วย verb ปกติครูขออนุญาตไม่เรียก verb หนึ่งเนาะเพราะความจริงมันคือ verb infinitive แต่หน้าตาเหมือน verb ช่องนี้หนึ่งแหละแต่ต่างที่ว่าประธานเป็นเอกพจน์มันก็ไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น เห็นไหมดังนั้นเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าอ่ะเขียนตรงนี้ให้มันเห็นชัดเจน if บวก subject verb หนึ่งมาปุ๊บแล้วก็ subject บวก will บวก verb ดังนั้นเราจะสังเกตได้เลยว่า ประโยคนี้แบ่งครึ่งเนาะแต่อย่าลืมเนาะ if อยู่หน้า comma อยู่กลาง ฝั่ง if เป็น verb หนึ่งก็จริง แต่ถ้าฝั่งที่เป็น main clause มันเป็น will บวก verb infinitive แสดงเป็นแบบที่หนึ่งค่ะ มีความเป็นไปได้ น่าจะเกิดขึ้นได้ในเน้นย้ำนะ เกิดขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ เวลาอื่นไม่ได้นะ ต้องเป็นในอนาคตนะครับดังนั้นเขาบอกว่าไม่เอ่ย express เนาะ possibility in the future แต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ฮะ แต่บอก it's not certain มันไม่ได้ชัวร์นะ100%ก็คืออาจจะมีจุดพลาดได้ นั่นเองครับตัวอย่างเช่น If I have enough money, I will buy a car. เฮ้ย ถ้าฉันมีเงินพอเนี่ยฉันจะซื้อรถ อันนี้ก็คือพูดในอนาคตเนอะว่าเฮ้ยถ้ามีเงินพอเนอะมากพอก็น่าจะไปซื้อรถอะไรประมาณนี้ เราเห็นไหมฮะ ฝั่ง if ตรงนี้ปุ๊บเราตัดครึ่งก่อนอ่ะ เราเห็นไหม have อันนี้เป็น verb หนึ่งแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็น will และ buy เป็นเห็นไหมนั่นเรารู้เลย ว่าอันนี้ไม่ได้ชัวร์ประโยคนี้มีความหมายเป็นเงื่อนไขประมาณว่า น่าจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต หรือ if I go to the market ประโยคที่ 2 if I go to the market ไม่ใช่ market นะอ่าน market I will buy what you want นะฮะปุ๊บเราแบ่งครึ่งก่อน ฝั่ง if กับฝั่งปกติ ฝั่ง if เห็นไหมกริยาเป็น go verb หนึ่งธรรมดาเลยปกติ แต่อีกฝั่งนึงเป็น will buy เออนั่นแสดงว่าเป็นว่าเฮ้ยถ้าฉันไปตลาดเนี่ย ฉันน่าจะซื้ออะไรที่คุณต้องการนะ แสดงว่าในอนาคตที่ว่าถ้าเข้าไปเนี่ยน่าจะซื้อก็มีความเป็นไปได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ if you work hard you will win the prize เฮ้ยถ้าคุณทำงานหนัก คุณจะได้รับรางวัลเนาะชนะรางวัลเราเห็นไหมฮะฝั่ง if แบ่งครึ่งก่อนปุ๊บฝั่ง if work เป็น verb 1 อันนี้ will win อ้าวแสดงเป็นรูปแบบที่ 1 นั่นเอง เห็นไหมฮะ และสุดท้าย if I am not busy I will help you ปึ๊บแบ่งครึ่งฝั่ง if เห็นไหม am ถ้าเป็น verb to be เป็นคือก็ใช้ตามปกติเลยฮะ verb 1 คือ am หรือ is am are นั่นแหละฮะI will help you นะ แต่ยกเว้นว่าถ้าบอกถ้าจะเป็นจะต้องเป็น will be เนาะจำไว้นะฮะ ต้องเป็น will be นั่นเองนะครับนี่คือรูปแบบที่1เห็นไหมความแตกต่างระหว่างแบบที่ 0 ก็คือ if verb 1 และ verb 1 แต่แบบที่ 1 คือ if verb 1 และ will ซึ่งแบบที่ 0 คือ ไม่ว่ากล่าวถึงช่วงเวลาใดก็ตาม มันคือธรรมชาติเกิดขึ้นแท้จริง แต่แบบที่ 1 มันเป็นการพูดถึงโอกาสที่เป็นไปได้สูงว่าน่าจะเกิดขึ้นได้นั่นเองครับ เอาละทีนี้มาดูความแตกต่าง ทีนี้เดี๋ยวลองให้นักเรียนเนาะนะครับ ลองช่วยกันคิดนิดหนึ่งเนาะว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่าง type 1 และ type เอ้ยไม่ใช่ type 1 type 0 และ type 1 เนาะมันมีความแตกต่างยังไงระหว่าง 1 การใช้ 2เวลาใช้เวลาเนาะช่วงเวลา แล้วก็ฟอร์มรูปแบบมันต่างกันยังไงนะครับ อ่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับ ลองเปรียบเทียบกัน พอเรารู้เนี่ยว่าความแตกต่างมันต่างกันยังไง เอาเปรียบเทียบเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา กับเปรียบเทียบฮะศูนย์แบบที่ศูนย์จำไว้เลยฮะ แบบที่ศูนย์คือใช้ในสิ่งที่มันเป็น fact เรื่องข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่มันเป็น habit ฮะ เป็นนิสัยประจำวันนะฮะ เออ บอกอย่างเช่นว่า เอออะไรนะ อย่างเช่นว่าเพื่อนคนนี้ชอบกินกาแฟ ใส่มะนาวหวานเงี้ย เออ ใส่มะนาวฝาน บอกเฮ้ยถ้าฉันมาเนี่ย เพื่อนฉันต้องกินกาแฟ ใส่มะนาวฝานแน่นอนอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เขากินเป็นประจำ อันนี้ใช้แบบที่ศูนย์ได้ฮะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นนิสัยของเขาแล้วอยู่แล้ว แต่ type 1 คือเขาเรียกว่าpossible นั่นเองเนาะ possible คือน่าจะเกิดขึ้นนั่นเองเนาะ น่าจะเกิดขึ้น มีความเป็นไปได้นั่นเอง อันนี้ time type ศูนย์คือมันพูดถึงนิสัยหรือข้อเท็จจริงก็คือ มันเป็นเรื่องของตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องจริงก็คือเรื่องจริง แต่แบบที่หนึ่งความน่าจะเป็นไปได้ มันกล่าวถึงเหตุการณ์ในอนาคตนั่นเองครับ เพราะถามว่ามันชัวร์ไหมก็ไม่ได้ชัวร์นะครับ และรูปแบบฮะ type ศูนย์จะต่างกันตรงที่ว่า subject ปึ๊บปึ๊บ if บวก subject ปึ๊บ ก็บวก subject ปึ๊บ เดี๋ยวดูนะฮะขออนุญาตถ้าเป็นแบบที่ศูนย์มันคือ verb หนึ่งทั้งคู่เลย เห็นไหมแต่ถ้าเป็นแบบที่หนึ่งน่าจะเกิดขึ้นฝั่งหน้าเป็น verb หนึ่งแต่ข้างหลังเป็น will แล้วค่อยตามด้วย verb มานี่คือข้อแตกต่างนะเอาทีนี้เดี๋ยวเราลองทำแบบฝึกหัดดูนะฮะ ว่านักเรียนจะสามารถแยกความแตกต่างได้ไหม ระหว่าง type ศูนย์กับ type ที่ 1 ครับ เอาละโอเค นี่บอกแค่นี้ครับ สวัสดีครับ